จริงเมื่อกี้99เลย โอเค ออกแล้ว
เฮ้ย เจอโปรเข้าแล้วไง เกิน
โปรตีละ
เจอโปรเข้าแล้วไง
สุดยอดไปเลยว่ะ
ยืนอยู่เฉยๆก็ร่วงได้นะเนี่ย จริงๆ เจอโปรเข้าแล้วไง เกินไป เจอโปรแล้วน้องๆ
หรอกมั้งมันไม่ได้จัดอันดับ
เฮ้ย
เขาไปแล้วเด้อ เขาหนีลงตลิ่งแล้ว
เฮ้ย
น่าจะได้สนุกสนุกสักหน่อย โอ้โห
เจอโปรไม่ดีเลยอ่ะ
ฉันเนี่ยโปรโคตรดี
เกมดีจัด
เกมดีมีคุณภาพครับน้อง
เกมดีมีคุณภาพควรไปลงถังขยะจะดีกว่า
ๆโอ้ย